สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายถึงสาเหตุและวิธีการตรวจโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดกันนะฮะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมโดยเจ้าโรคนี้นะฮะใช้ศัพท์ทางวิชาการเนี่ยก็จะเรียกกันว่า anterior cruciate ligament injury นะฮะหรือเรียกย่อกันว่า ACL injury นะครับผมโดยเจ้าโรคนี้นะมักจะพบในกลุ่มเด็กวัยรุ่น แล้วก็คนที่ชอบเล่นกีฬาเนี่ย กีฬาที่ว่าเนี่ยกีฬาเป็นกีฬาประเภทแบบมีการวิ่งและมีการวิ่งซิกแซกหลบคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่เป็นประจำนะครับผมเช่นกีฬาประเภทฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเทนนิสรักบี้แบดมินตันเนี่ยเป็นต้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาที่เกี่ยวกับการวิ่งเป็นเส้นตรงธรรมดาเนี่ยเช่นการวิ่งมาราธอนหรือการวิ่ง 100 เมตรวิ่ง 200 เมตรเนี่ยวิ่งเร็ว 100 200 เมตรอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีความเสี่ยงที่เป็นโรคนี้เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นการวิ่งซิกแซกพวกนี้จะมีความเสี่ยงมากกว่านะฮะส่วนสาเหตุที่ทำให้การวิ่งหรือการออกกำลังกายการเล่นกีฬาที่เกี่ยวกับการวิ่งซิกแซกอะไรพวกนี้จะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคนี้มากกว่าเนี่ยเป็นเพราะอะไรเนี่ยติดตามชมได้เลยครับผม โอเคก่อนที่ผมจะอธิบายถึงสาเหตุการเกิดโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดนะว่ามันเกิดได้อย่างไรนะฮะผมจะขออธิบายลักษณะโครงสร้างภายในข้อเข่าเราเนี่ยกันก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะสมมติ เราผ่าตัวผิวหนังนะฮะผ่าผิวหนังออกผ่ากล้ามเนื้อออกผ่าพังผืดออกนะเห็นแต่ภายในกระดูกข้อเข่าเราเนี่ยเพียวๆนะเราจะเห็นว่าภายในกระดูกข้อเข่าเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยเส้นเอ็นทั้งหมด4เส้นด้วยกันนะผมจะสมมติว่าตัว ท่อนไม้2ท่อนนี้นะฮะเป็นกระดูกต้นขาข้างขวานะตรงเนี้ยชิ้นบนนี่คือกระดูกต้นขาชิ้นล่างนี่คือกระดูกหน้าแข้งนะฮะแล้วตรงกลางช่องว่างนี่คือกระดูกข้อเข่านะครับผมนะลักษณะนี้นะฮะ โดยเส้นเอ็นภายในข้อเข่าเนี่ยจะมีทั้งหมด4เส้นด้วยกันนะฮะ2เส้นแรกก็คือเป็นเอ็นที่อยู่ทางด้านข้างนะคือเส้นเอ็นที่อยู่ด้านข้างด้านนอกตรงนี้และเส้นเอ็นที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับผมมี2เส้นด้วยกันนะฮะโดยเส้นเอ็นทั้ง2เส้นนี้นะฮะมันจะทำหน้าที่หลักก็คือทำหน้าที่จำกัดการเคลื่อนไหวของตัวกระดูกข้อเข่าเรานะไม่มีการเคลื่อนไหวไปทางด้านข้างลักษณะนี้นะครับผมพูดง่ายคือจำกัดว่าให้ตัวข้อเข่าของเราเนี่ยมันทำหน้าที่แค่งอขยี้ข้อเข่าได้เท่านั้นนะฮะไม่สามารถทำให้มีการสไลด์ไปด้านข้างได้อย่างนี้นะครับผมนี่คือหน้าที่ของตัวเอ็นที่อยู่ทางด้านข้างนะฮะด้านนอกและด้านในนะฮะต่อมาเส้นเอ็นเส้นที่3ก็คือเอ็นไขว้หลังนะฮะเอ็นไขว้หลังนี่ก็คือ มันจะวางพาดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเอ็นไขว้หน้าเลยนะเส้นสีแดงตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเอ็นไขว้หน้านะฮะส่วนเอ็นไขว้หลังเนี่ยมันจะวางพาดเป็นลูกกากบาทอย่างนี้เลยนะฮะคือวางพาดฝั่งตรงข้ามของตัวเอ็นไขว้หน้าเลยนะครับผม หน้าที่ของตัวเอ็นไขว้หน้าหลักๆก็คือทำหน้าที่ เสริมความมั่นคงให้ตัวข้อเข่าเรานะฮะแล้วก็ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ตัวกระดูกต้นขาและกระดูกหน้าแข้งของเราเกิดการบิดหมุนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมากเกินไปนะฮะคือพูดง่ายๆคือข้อเข่าของเราเนี่ยมันทำหน้าที่ได้แค่งอขยี้เท่านั้นนะจะหมุนจะบิดจะสไลด์อย่างเงี้ยไปด้านข้างเนี่ยไม่ได้นะเพราะมีเส้นเอ็นพวกเนี้ยเหล่านี้ เป็นตัวดึงรั้งอยู่นะฮะและทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างก็คือทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ตัวข้อเข่าของเราเนี่ยมันเกิดการสไลด์ไปด้านหลัง อย่างนี้นะครับผมเนี่ยไม่เกิดการสไลด์ไปด้านหลังนี้นะฮะนี่คือด้านหน้านี่คือด้านหลังนะฮะเนี่ยสมมติเอ็นไขว้หลังเนี่ยคือป้องกันไม่ให้ตัวเอ็นไม่ให้กระดูกหน้าแข้งของเราเนี่ยเกิดการสไลด์ไปทางด้านหลังลักษณะนี้นะขณะที่เรางอเข่าขึ้นนะครับผมเนี่ยเวลาเรางอเข่าปกติคือเข่าคือกระดูกหน้าแข้งของเราเนี่ยมันต้องงอขึ้นอย่างนี้ smooth เป็นลักษณะเป็นทรงกลมเป็นทรงโค้งนะฮะแต่ถ้าเกิด เอ็นไขว้หลังของเราเนี่ยเกิดการฉีกขาดเข้าเนี่ย จะทำให้ตัวกระดูกหน้าแข้งของเราเนี่ยเกิดการสไลด์ไปด้านหลังเงี้ยแล้วก็งออย่างนี้นะครับผมทำให้ข้อเข่าเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงนะฮะต่อมาเส้นเอ็นเส้นสุดท้ายคือเส้นเอ็นเส้นที่4นะเอ็นไขว้หน้านะครับผมเอ็นไขว้หน้าคือมันจะวางพาดลักษณะนี้เลยนะฮะเนี่ยเส้นสีแดงหนังยางเส้นสีแดงเนี่ยคือเอ็นไขว้หน้านะฮะมันจะวางจากส่วนบนนะฮะคือเกาะที่บริเวณด้านข้างของกระดูกต้นขานะฮะลากยาวลงมาที่บริเวณส่วนด้านในของกระดูกหน้าแข้งตรงนี้นะครับผมเนี่ยคือตำแหน่งของเอ็นไขว้หน้านะฮะเอ็นไขว้หน้าเนี่ยมันทำที่สำคัญคล้ายๆกับตัวเอ็นไขว้หลังนะคือเสริมความมั่นคงให้ตัวข้อเข่าเรานะครับผมและก็ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ตัวกระดูกต้นขาเนี่ยเกิดการบิดหมุนเข้าไปด้านในเนี่ยมากจนเกินไปนะฮะและก็ทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างก็คือทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ตัวกระดูกหน้าแข้งของเรานะฮะเกิดการสไลด์ไปด้านหน้าในขณะที่เราเหยียดขานะครับผมสมมติเรางอเข่า แล้วเราเหยียดเข่าออกนะฮะเนี่ย ตัวกระดูกเนี้ยกระดูกหน้าแข้งของเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่ไม่ให้ตัวกระดูกหน้าแข้งของเราเนี่ยมันเกิดการสไลด์ไปด้านหน้าลักษณะนี้นะฮะและก็ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ตัวกระดูกหน้าแข้งของเราเนี่ยเกิดการเคลื่อนเกินองศาของมันนะฮะสมมติเรายืนอยู่ตรงนี้สมมติเรายืนตรงๆอยู่นี้อยู่นะฮะถ้าเกิดเรา โดยเอ็นไขว้หน้าปกติอยู่เนี่ยมันจะยืนตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดเราเอ็นไขว้หน้าของเราเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเวลาเรายืนปุ๊บเข่าของเราเนี่ยมันจะแอน ลักษณะนี้ทันทีเลยนะครับผมเพราะไม่มีตัวเอ็นไขว้หน้าเนี่ยเป็นตัวดึงรั้งเป็นตัวยึดตัวกระดูกทั้งสองชิ้นอยู่นั่นเองนะครับผมนี่คือหน้าที่สำคัญของตัวเส้นเอ็นรอบๆและเส้นเอ็นรอบๆของภายในข้อเข่าและโดยเฉพาะเอ็นไขว้หน้าของเรานะครับผมโอเคต่อมาสาเหตุที่ทำให้เกิดเอ็นไขว้หน้าของเราเนี่ยเกิดการฉีกขาดได้นะคือ หลักๆเลยเกิดจากตัวนักกีฬาเนี่ยแหละฮะ ออกกำลังวิ่ง ในสนามกีฬานะฮะแล้วก็มีการในขณะที่เขาวิ่งเนี่ย วิ่งคือพอเขาวิ่งสมมติแทนว่าเป็นข้างขวานะมีปัญหาที่ข้างขวานะพอเขาวิ่งปุ๊บปลายเท้าของเขาเนี่ยมันสัมผัสพื้นนะฮะพอปลายเท้าสัมผัสพื้นปุ๊บแล้วเขามีการเบี่ยงตัวเลี้ยวนะฮะสมมติคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยอยู่ข้างหน้านะเขามีการเบี่ยงตัวจะหลบคู่ต่อสู้นะฮะคู่แข่งเขาเนี่ย และขณะที่เขาเบี่ยงตัวหลบเนี่ยมันทำให้ตัว กระดูกต้นขาเขาเนี่ยมันเกิดการหมุนอย่างนี้นะฮะมันเกิดการหมุนอย่างนี้นะฮะเหมือนที่ผมจำที่ผมบอกได้ไหมฮะว่า หน้าที่สำคัญของตัวเอ็นไขว้หน้าก็คือป้องกันไม่ให้ตัวกระดูกต้นขาเนี่ยมันเกิดการบิดหมุนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมากจนเกินไปนะแต่ทีนี้ พอเป็นในนักกีฬาเนี่ย นักกีฬาอย่างเขาเนี่ยมันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะบวกกับกล้ามเนื้อต้นขาเขาเนี่ยมีพละกำลังเยอะนะฮะพอมีการวิ่งตรงๆแล้วมีการบิดหมุนทันทีทันใดเนี่ยทำให้ตัวกระดูกต้นขาของเขาเนี่ยมันเกิดการหมุนและเกิดการฉีกกระชากกับตัวเอ็นไขว้หน้าเขาเนี่ยทำให้เกิดการฉีกขาดทันทีนั่นเองนะครับผมเนี่ยพอวิ่งมาโดยที่ มีข้อแม้ว่ากระดูกตัวปลายเท้าของเราเนี่ยมันต้องวางอยู่กับพื้นนะคือปลายเท้าต้องไม่ยกนะต้องไม่ลอยพื้นนะคือปลายเท้าเนี่ยต้องสัมผัสพื้นนะฮะแล้วก็กระดูกต้นขาเนี่ยหมุนเนี่ยจึงจะทำให้ตัวเอ็นไขว้หน้าเกิดการฉีกขาดได้นั่นเองนะครับผมคือเป็นสถานการณ์วิ่งซิกแซกพวกนี้จะมีความเสี่ยงได้มากนะฮะ แล้วก็หน้าที่แล้วก็สาเหตุอย่างสาเหตุที่2ก็คือเกิดจากการที่เรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยแหละและมีคู่ต่อสู้นะฮะวิ่งมาแล้วก็มีการสไลด์มาชนที่บริเวณปลายเท้าของเราทำให้ตัวปลายเท้าของเราเนี่ยมันเกิดการสะบัดออกและไปเกิดการหมุนอย่างนี้นะฮะทำให้ตัวเอ็นไขว้หน้าของเราก็เกิดการฉีกขาดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและสาเหตุที่3คือเกิดจาก อุบัติเหตุทั่วไปนะเช่นรถชนรถล้มหรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะแล้วทำให้ตัวเอ็นไขว้หน้าเกิดการฉีกขาดได้เพราะว่า เวลารถมันชนอะไรพวกนี้อาจจะทำให้ตัวกระดูกหน้าแข้งหรือกระดูกต้นขาเนี่ยมันเกิดการหมุนสลับกันอย่างนี้นะทำให้เอ็นเนี่ยเกิดการขาดนะแต่ถ้าเกิดเราหกล้มทั่วไปหรือในผู้สูงอายุที่แบบหกล้มทั่วไปเนี่ยทำให้เอ็นฉีกขาดได้หรือไม่เนี่ยยากฮะถ้าเกิดล้มทั่วไปเนี่ยยังไงก็ทำให้เอ็นไขว้หน้าเนี่ยฉีกขาดได้ยากนะครับผมถ้าเกิดสิ่งที่ผม ได้อธิบายไปเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เข้าใจหรือยังนึกภาพตามไม่ออกนะก็ลองดูภาพประกอบเหล่านี้ดูนะครับผมในภาพนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามีนักอเมริกันฟุตบอลคนหนึ่งนะฮะวิ่งอยู่ในสนามนะฮะ ขณะที่เขาวิ่งเนี่ยแล้วมีคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาต้องการวิ่งแล้วก็เบี่ยงตัวหลบออกไปทางด้านข้างนะในขณะที่เขาวิ่งและเบี่ยงตัวหลบเนี่ยปรากฏว่าปลายเท้าของเขาเนี่ยสัมผัสพื้นอยู่นะครับผมพอปลายเท้าสัมผัสพื้นแล้วกระดูกต้นขาเนี่ยและลำตัวของเขาเนี่ยมีการบิดหมุนออกนะทำให้ตัวกระดูกต้นขาเขาเนี่ยมันการหมุนและไปดึงรั้งไปฉีกกระชากกับตัวเส้นเอ็นไขว้หน้านะทำให้เอ็นไขว้หน้าเนี่ยเกิดการฉีกขาดได้นั่นเองนะครับผมนี่คือสาเหตุหลักๆที่เลยนะฮะที่ทำให้เอ็นไขว้หน้าของเราเนี่ยเกิดการฉีกขาดได้นะครับผม อาการของผู้ป่วยที่เป็นเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดโดยสมบูรณ์นะฮะฉีกขาดโดยสมบูรณ์เนี่ยก็คือเส้นเอ็นไขว้หน้าเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดออกจากกันขาดออกจากกันเป็น2ท่อนเลยนะฮะหากเป็นกรณีแบบฉีกขาดโดยสมบูรณ์ลักษณะนี้นะคือผู้ป่วยจะขณะที่วิ่งอยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าได้ยินเสียงดังภายในข้อเข่าเลยนะฮะจะมีเสียงดังปึ๊กภายในข้อเข่าทันทีนะแล้วพอมีเสียงดังปึ๊กเนี่ยผู้ป่วยจะรู้สึกว่ามีการปวดแป๊บภายในข้อเข่าจนไม่สามารถยืนเดินหรือวิ่งต่อไปได้นะคือต้องมีคนหามออกไปหรือไม่ก็ต้องเดินเขย่งขาออกไปเนี่ยออกจากสนามทันทีเลยนะฮะและขณะที่พักอยู่ในด้านนอกสนามเนี่ยภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยตัวข้อเข่าของเขาเนี่ยมันจะค่อยๆบวมมากขึ้นบวมมากขึ้นบวมมากขึ้นนะจากการที่ตัวเส้นเอ็นเนี่ยมันฉีกขาดนะเพราะว่าภายในเส้นเอ็นของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เส้นเอ็นเพียวๆนะฮะแต่มันจะมีพวกหลอดเลือดเส้นเลือดพวกนี้มาหล่อเลี้ยงเส้นเอ็นอยู่ด้วยนะครับผมพอเส้นเอ็นของเราเนี่ยมันขาดตัวหลอดเลือดเส้นเลือดพวกนี้มันก็ขาดตามไปด้วยนะพอจึงทำให้เลือดเนี่ยมันไหลแล้วก็ทำให้ตัวข้อเข่าของเราเนี่ยบวมนั่นเองนะครับผม หากเป็นกรณีที่แบบเส้นเอ็นเนี่ยขาดออกจากกันเป็น2ท่อนเนี่ยต้องใช้การผ่าตัดสถานเดียวนะคือผ่าตัดต่อเส้นเอ็นน่ะให้ตัวเส้นเอ็นมาเชื่อมกันเหมือนเดิมนะและจากนั้นก็พักฟื้นนะครับผมแล้วก็บริหารร่างกายเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆขานะฮะแต่ ยังไม่สามารถออกกลับไปเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมนะคือต้องพักฟื้นอย่างเงี้ยอย่างน้อยเป็นเวลา 6 เดือนเลยนะครับผมผู้ป่วยเนี่ยในช่วง 6 เดือนเนี่ยผู้ป่วยอาจจะสามารถวิ่งได้กระโดดได้นะแต่ไม่แนะนำว่าให้ไปเล่นกีฬาหรือเล่นกีฬาหรือมีการปะทะอะไรพวกนี้ได้นะเพราะว่าอาจจะทำให้ตัวเส้นเอ็นเนี่ยมันฉีกขาดมากขึ้นกว่าเดิมได้หรือเส้นเอ็นเนี่ยจากเดิมที่มันต้องหดกันประมาณนี้แต่มันถูกยืดไปมากขึ้นจนทำให้ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าหลวมในอนาคตตามมาได้นั่นเองนะครับผมต้องพักฟื้นอย่างน้อยนะฮะต้องใช้คำว่าอย่างน้อยนะฮะ6 เดือนเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่เอ็นไขว้หน้าเนี่ยฉีกขาดไม่สมบูรณ์นะขาดประมาณนิดนึงหรือขาดประมาณแบบครึ่งนึงอะไรอย่างนี้นะฮะอาการเนี่ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างกับผู้ป่วยที่แบบเอ็นไขว้หน้าขาดสมบูรณ์มากนะฮะก็คือผู้ป่วยจะมีการปวด ภายในข้อเข่านะแต่จะไม่ได้ยินเสียงดังปึ๊กอะไรพวกนี้นะคือจะมีการปวดภายในข้อเข่าขณะที่ยืนเดินหรือวิ่งนะครับผมแล้วก็มีภาวะข้อเข่าเนี่ยมันบวมนะจากการที่ตัวเส้นเอ็นบางส่วนมันฉีกขาดแล้วพอเส้นเอ็นบางส่วนมันฉีกขาดเส้นเลือดบางส่วนก็ฉีกขาดตามไปด้วยนะแต่อาจจะไม่บวมมากอะไรมากมายขนาดนั้นคือจะบวมมากกว่าปกติเมื่อเทียบกับข้างปกติเท่านั้นเองนะครับผมแล้วเวลาที่ผู้ป่วยเนี่ยพอพักฟื้นจนอาการปวดบวมต่างๆเนี่ยมันลดลงในระดับหนึ่งนะพอไปเดินหรือยืนหรือวิ่งนะฮะผู้ป่วยจะรู้สึกว่าข้อเข่าของเขาเนี่ยมันหลวมเดินไม่ค่อยมั่นคงเวลาเดินเตะขาอะไรเงี้ยพอเตะขาปุ๊บเขาจะรู้สึกว่ากระดูกหน้าแข้งเขาเนี่ยมันสะบัดออกนะหรือมันก็แบบมันงอนๆแง่นๆอย่างเงี้ยนะครับผมนี่คือเป็นลักษณะของคนที่แบบเอ็นไขว้หน้าข้อเข่ามันฉีกขาดนะบางส่วนนะจึงทำให้ข้อเข่าเนี่ยคือใช้ข้อเข่าได้ไม่ค่อยแบบเต็มที่นะคือเดินหรือถ้าเกิดยืนขาเดียวอย่างเงี้ยผู้ป่วยก็จะไม่สามารถยืนขาเดียวได้นะแต่รู้สึกว่าข้อเข่าเขาเนี่ยมันจะตัวของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงมันตัวของเขาเนี่ยมันจะล้มตลอดเวลานั่นเองนะครับผมต้องหาตัว support มารัดเข่าเข้าไว้นะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเอ็นเนี่ยมันเอ็นไขว้หน้ามันฉีกขาดมากขึ้นนะฮะแล้วผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องพักฟื้นเช่นเดียวกันนะฮะพักฟื้นเหมือนกับผู้ป่วยที่ผ่าที่เอ็นไขว้หน้ามันขาดออกจากกันสมบูรณ์เหมือนกันเลยนะคือพักฟื้นอย่างน้อย6เดือนเช่นเดียวกันเลยนะครับผมหรือ แล้วแต่การวินิจฉัยของหมอนะคือต้องดูพวก MRI นะดูว่ามันฉีกขาดมากแค่ไหนต้องพักฟื้นนานแค่ไหนอย่างนี้นะฮะแต่เฉลี่ยแล้วประมาณ6เดือนอยู่แล้วนะฮะแต่ในช่วง6เดือนเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยถ้าไม่มีการปวดมากเนี่ยก็ยังคงสามารถออกกำลังกายได้ตามปกตินะฮะและก็ควรออกกำลังกายด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบผ่าตัดหรือพักฟื้นอย่างเดียวเอาแต่นั่งนั่งนอนเนี่ยจะหายนะฮะคือต้องมีการออกกำลังกายเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้ากล้ามเนื้อรอบเข่าเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะฮะเพื่อที่จะได้สามารถกลับไปเล่นกีฬาได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวิธีการบริหารออกกำลังกายกล้ามเนื้อ รอบๆเข่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ตอนท้ายคลิปนี้นะครับผม เอาละครับในส่วนนี้นะผมจะบอกถึงวิธีการตรวจว่าเราเป็นโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดหรือไม่นะครับผมวิธีการคือให้เราเอาคนไข้เนี่ยนอนราบไปกับพื้นนะฮะลืมบอกไปว่าวิธีการตรวจเนี่ยคือเราจะไม่สามารถตรวจด้วยตัวเองได้นะคือเราต้องตรวจให้คนอื่นหรือให้คนอื่นนะมาตรวจเรานะฮะโอเควิธีการคือให้เราให้คนไข้เนี่ยนอนหงายราบไปกับพื้นจากนั้นให้ชันเข่าข้างที่เราต้องการตรวจขึ้นมานะฮะอย่างนี้จากนั้น เราเอาก้นของเราเนี่ยนั่งทับปลายเท้าของผู้ป่วยเนี่ยไว้เลยนะครับผมอย่างนี้นะฮะต่อมา step ที่2คือให้เอามือของเราเนี่ยทั้งสองข้างนะฮะมือวางลักษณะนี้นะฮะสอดไว้ที่ ใต้กระดูกหน้าแข้งนะฮะตรงช่วงนี้เลยนะครับผมไม่ได้วางตรงน่องนะฮะวางตรงส่วนแบบตรงใต้ข้อเข่าเลยนะครับผมไม่ต้องกำมือนะฮะแค่วางไว้เฉยๆอย่างนี้ โอเคนี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมจากนั้นให้เรานะฮะออกแรงดึง ตัวกระดูกหน้าแข้งนะที่เราสอดไว้อยู่นะฮะให้ออกแรงดึงเข้าหาตัวของเรานะฮะในขณะที่เราออกแรงดึงเนี่ยเราออกแรงดึงมากแต่ดึงช้าๆนะฮะเราไม่กระตุกอย่างนี้นะครับผมออกแรงแค่ดึงพอประมาณและสันนี้ อย่างนี้นะฮะพอเราออกแรงดึงจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยแล้วสังเกตว่าตัวกระดูกหน้าแข้งเนี่ยไม่มีการเคลื่อนตามมือตามแรงที่เราดึงเนี่ยนี่แสดงว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้เป็นโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดนะแต่ถ้าเราออกแรงดึงปุ๊บตัวกระดูกหน้าแข้งเนี่ย มันมีการเคลื่อนตามแรงมือของเราทันทีนะแสดงว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดนะครับผมโอเคหากเพื่อนๆเนี่ยดูไม่ทันดูใหม่นะฮะวิธีการก็คือเริ่มต้นให้คนไข้เนี่ย ชันเข่าลักษณะนี้แล้วก็เรานั่งทับปลายเท้าไว้นะเพื่อไม่ให้เวลาที่เราดึงปลายเท้าเนี่ยตัวขาเขาเนี่ยมันแบบเด้งขึ้นมานะฮะเราก็นั่งทับเอาไว้อย่างนี้จากนั้น step ที่2คือเอามือ สอดไว้ที่ใต้เข่าอย่างนี้นะครับผมนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นเราก็แค่ออกแรงดึง ตัวกระดูกหน้าแข้งนะดึงเข้าหาตัวของเรานะดึงเข้าหาตัวของเราตรงๆลักษณะนี้ครับผมดึงเข้าหาตัวของเราอย่างนี้ดึงออกแรงพอประมาณนะหากผู้ป่วยเนี่ยไม่มีการกระดูกหน้าแข้งเนี่ยไม่มีการเคลื่อนตามแรงมือเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคือไม่มีการเคลื่อนตามแรงมือเลยนะฮะแสดงว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้เป็นโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดแต่ถ้าเราออกแรงดึงปุ๊บจริงๆออกแรงดึงเพียงเล็กน้อยเนี่ยกระดูกหน้าแข้งมีการเคลื่อนตามมาแสดงว่าเป็นโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดได้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมหากเพื่อนๆเนี่ยนึกภาพไม่ออกนะครับว่าคนที่เป็นโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดเนี่ยเวลากระดูกหน้าแข้งมันเคลื่อนยังไงนะผมจะแสดง ภาพตัวโมเดลนี้ให้ดูนะฮะ โดยใช้ตัวไม้อันนี้ ไม้ต้นไม้นี้นะฮะเป็นแทนว่าเป็นกระดูกต้นขานะส่วนอันนี้คือกระดูกหน้าแข้งนะครับผม ผู้ป่วยก็ชันเข่าลักษณะนี้นะฮะเราก็แค่เอามือสอดไว้ที่ใต้เข่า อย่างนี้นะครับผมสอดไว้ที่ตัวกระดูกหน้าแข้งนะฮะจากนั้นเราออกแรงดึงมือ ดึงกระดูกหน้าแข้งนะฮะ ขึ้นไปตรงๆลักษณะนี้นะฮะหากผู้ป่วยเป็นเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดเนี่ยเวลาเราดึงปุ๊บตัวกระดูกหน้าแข้งเนี่ยมันจะเคลื่อนตามแรงมือลักษณะนี้อย่างเห็นได้ชัดทันทีเลยนะคือเวลาดึงปุ๊บกระดูกมันจะปูดนูนขึ้นมาชัดเจนเลยนะฮะเนี่ยมันจะเคลื่อนอย่างนี้เลยแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นต่อให้ออกแรงดึงแค่ไหนนะกระดูกหน้าแข้งก็อยู่ที่เดิมอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมนี่คือวิธีการตรวจแยกโรคนะครับผมลองทำกันดูนะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการอธิบายสาเหตุการเกิดโรคเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดและการตรวจโรคนี้นะครับผมส่วนวิธีการฟื้นฟูข้อเข่าหลังจากที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดมาเนี่ยว่าต้องทำยังไงบ้างนะฮะผมขออธิบายไว้ใน part ที่2นะเพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยมันยาวจนเกินไปนะครับผมและสำหรับคนที่เอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดไม่ได้มากและไม่ได้ผ่าตัดนะฮะแต่มีการปวดเข่าอยู่รู้สึกว่าข้อเข่าไม่ค่อยมั่นคงเนี่ยสามารถติดตามชมลิงก์ที่อยู่หน้าจอนี้ผมได้เลยนะครับผมสำหรับเริ่มจากวิธีการออกกำลังกายจากกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อเข่าเนี่ยจากง่ายไปหายากนะฮะและเช่นเคยนะหากเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอยากซักถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะหรือจะทักเข้ามาที่ LINE ID ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part ที่2สวัสดีครับ